สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะนำเสนอตัวโค้ดใน Computation Layer อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สามารถช่วยให้เรานะครับ ใช้เจ้าตัวตัวแปรนะครับ ที่เราตั้งค่าขึ้นนะครับ ได้ในหลาย ๆ เครื่องมือในเวลาเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องไปตั้งชื่อตัวแปรใหม่นะครับ ผมก็จะแสดงให้ดูนะครับในการ์ดนี้นะครับ ในกรอบนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับมีปรากฏชื่อโน้ต โน้ต โน้ต แล้วก็โน้ตเนี่ยอยู่ในหลายๆคอนเทนต์นะครับที่ปรากฏในเครื่องมือบนหน้าจอนะครับที่ต้องการจะให้นักเรียนเห็นนะครับ ซึ่งอาจจะสามารถทำเป็นกิมมิคเล็กๆได้นะครับ โดยที่นะครับเจ้าตัวคำว่าโน้ตแต่ละโน้ตเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตั้งในแต่ละในในแต่ละเครื่องมือของแต่ละอันเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลานานนะครับเสียเวลามากนะครับ เราก็จะลองมาดูว่าผมใช้วิธีอย่างไรนะครับ ในการที่จะช่วยให้เราสามารถใช้ตัวแปรเดิมนะครับ ที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้วเนี่ยเอาไปใช้ในกรอบอื่นได้ด้วยนะครับ ก็จะย้อนกลับมาดูนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือโน้ตนะครับ ที่ใช้สำหรับชี้แจงหรือประกาศนะครับ ก็จะเข้าไปใน computation layer ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับผมได้ตั้งตัวแปรชื่อ name เอาไว้นะครับ ให้เท่ากับนะครับ เจ้าตัวค่าที่เป็น text หรือเป็นเนื้อหานะครับที่ชื่อว่า note ดังเช่นเมื่อสักครู่นี้ก็จะปรากฏคำว่า note เนี่ยขึ้นในหลาย ๆ เครื่องมือเลยนะครับผมจะขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับว่า note กันละกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองกลับไปดูว่าเจ้าคอนเทนต์คำว่าชื่อโน้ตเนี่ยที่อยู่ในเครื่องมืออื่นๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่นะครับ กดสำเร็จแล้วก็กด preview ดูนะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับที่มีชื่อนะครับแต่ละชื่อเนี่ยที่เป็นโน้ตภาษาไทยเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นโน้ตภาษาอังกฤษแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองดูว่าเราจะทำอย่างผมทำได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องตั้งชื่อนะครับให้เจ้าตัวเครื่องมือหรือการ์ดเล็กๆนั่นนะครับ ที่เราได้ให้ตัวแปรที่เราต้องการเอาไว้ก่อนนะครับ ในกรณีนี้นะครับใน computation layer ของ Note ที่ผมตั้งตัวแปร name นะครับให้เป็นค่าประเภทตัวตัวอักษรนะครับ หรือตัวหนังสือว่า note เนี่ยนะครับ ผมได้ตั้งชื่อเขาไว้นะครับว่าเป็นชื่อเล่นว่า note หก นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะอ้างถึงนะครับเราลองไปดูนะครับในกรอบนะครับของ free response ตรงนี้นะครับ ผมจะเข้าไปใน edit computation layer นะครับ Script ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับบรรทัดแรกนะครับเป็น initial value นะครับ ก็คือที่เราทราบกันดีว่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะให้เจ้าตัวกล่องข้อความเนี่ยขึ้นข้อความอะไรบางอย่าง เพื่อชี้แจงหรือเพื่อเตือนให้ผู้เรียนเนี่ยทำได้อย่างถูกต้องนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอ้างถึงนะครับโน้ตหกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ dot script นะครับ dot script เนี่ยก็คือจะใช้เพื่อที่เราอ้างถึงเจ้าตัวแปรเดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าก็ต้องอ้างไปที่ชื่อเล่นของการ์ดนั้นที่เราเคยตั้งตัวแปรนั้นไว้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ submit นะครับ label นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะอ้างถึงเจ้าโน้ตหกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็น dot script นะครับ แล้วก็เป็น dot name ก็คือเราจะใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ที่เราเคยตั้งไว้แล้วนะครับ ในการ์ดของโน้ตข้อหกนะครับก็กดสำเร็จนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ในเครื่องมือนะครับของตัวเลือกนะครับ หรือว่า multiple choice นะครับ เราก็จะสามารถใช้เจ้าตัว content นะครับ ตัวแปรในลักษณะ content เนี่ยเช่นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งที่เป็น choice content นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ยให้เป็น note หกนะครับ แล้วก็ script นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ dot name นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ choice อื่นนะครับ ผมก็จะแสดงให้ดูนะครับ ถ้าหากเราไม่ได้เลือกเจ้าตัว content ที่เราอ้างไว้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้คำสั่งในการสร้างใหม่ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะให้ content ในตัวเลือกที่สองเนี่ยให้เป็นโน้ตธรรมดาแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง จะกด done สำเร็จนะครับ แล้วเราก็กดตัวเลือกให้มีตัวเลือกที่สอง แล้วเราก็กด preview ดู เราก็จะเห็นว่านะครับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับที่เป็นโน้ตเนี่ยก็จะติดมากับเจ้าตัวแรกนะครับ ที่ผมตั้งชื่อตัวแปร name เอาไว้ในการ์ดของโน้ตที่มีชื่อเล่นว่าโน้ตหกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ข้อความเริ่มต้นในกล่อง free response กับข้อความนะครับ ตัวตรงกดส่งเนี่ยก็เป็นชื่อโน้ตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตรง choice นะครับ choice หนึ่งเนี่ยก็เลือกเป็น content ที่ชื่อโน้ตที่อ้างมาจากตัวแปร name ในโน้ตหกเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการทำแบบนั้นนะครับ ใน choice สองเมื่อกี้ที่ทำให้ดูก็คือเราสามารถตั้งใช้โค้ด choice content ตัวข้อสอง แล้วก็ใช้ตัวครอบเป็น double quote นะครับ แล้วก็เขียนชื่อโน้ตลงไปพิมพ์ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมีไอเดียนะครับ ก็อาจจะสามารถเอาไว้ เล่นกับผู้เรียนได้นะครับ ในการที่เราจะอ้างถึงข้อความที่เขาเคยตอบไปแล้วในการ์ดก่อนหน้านะครับ ให้มีปรากฏชื่อเขาหรือมีปรากฏคำตอบอะไรในภายภาคหลังเพื่อเป็นการเชื่อมโยงกับเออสิ่งที่เขาตอบมากับสิ่งที่ คาดว่าสิ่งที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร ก็เป็นตัวที่เอาไว้ discuss กับผู้เรียนได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับคลิปการใช้คำสั่ง Script ที่เชื่อมนะครับ เอาไว้ให้สามารถใช้ตัวแปรเดิมเนี่ยได้ในหลาย ๆ ครั้ง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ